โอเคมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นึกว่าจะแพนรถให้ลูกค้าดูเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดียัง สวัสดีแล้ว
เนาะวันนี้ช่วงเย็นนะคะ
ค่ะ
มาพบกับปุ้ยเนาะแล้วก็พี่เดือน
ค่ะนะคะเย็นๆเราเจอกันนะคะ
วันนี้เรา ใช่อากาศดีด้วยวันนี้
ค่ะ
วันนี้ปุ้ยกับพี่เดือนก็จะมีรถกระบะเชิงพาณิชย์
ค่ะสองคันนะมานำเสนอมีสองแบบสองลักษณะเลยนะ
มาใช่
แบบตู้แห้งกับแบบตู้เย็นนะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราจะนำเสนอเป็นคันแรกเลยเป็นกระบะ
นี่
ตู้แห้งนะ ตู้แห้งตรงนี้นะ สามารถขนได้นะ เป็นกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ตรงนี้เนาะเป็น Isuzu D-Max นะคะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้นะปี 2016 ตัวนี้เครื่อง 1.9 นะคะ ราคาพิเศษ 389,000 บาทนะคะ
ค่ะ 89,000 บาท
ตัวนี้นะ ค่างวดก็ไม่แพงนะ ตกแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ
7,000กว่าบาทใช่แล้ว
และที่สำคัญผ่อนได้นานถึง 84 งวดเลยนะคะตรงนี้
ใช่แล้วค่ะเนาะและที่สำคัญกว่านี้นะพี่เดือนดอกเบี้ยพิเศษนะคะเริ่มต้นที่
นะ ค่ะ
2.99
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราดูหน้าตาของเขาเนาะอันนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานี่เลยถ้าใครที่หาอยู่อันนี้ตู้น่าจะสูงประมาณ2
ค่ะ
เมตร 10เดี๋ยวเราจะไปวัดให้ดูกันสดๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ตู้ใหม่มาก
เพราะว่ามันเป็นรถที่หายาก
นะ หายากเป็น cargo box นะคะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้เนาะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันค่ะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาเนาะ
ค่ะ
โฉมใหม่ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละเทาดำ
เป็นสีเทาดำใช่ใช่ค่ะ นะ ตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะมีชุดแบบมีสำหรับแบบแต่งนะแต่งเขาเรียกอะไรนะไฟตัดหมอกนะคะ
ไฟใช่ค่ะ
ตัวนี้เนาะมีช่องไว้ให้นะแต่เขาไม่ได้ใส่มานะ
ลูกค้าใส่เพิ่มได้ใช่ค่ะ
ตรงนี้จะใส่เพิ่มสามารถใส่เพิ่มได้นะ
ไฟสมบูรณ์
ไฟใช่ ไฟซีนอนนะคะตรงนี้เนาะส่องสว่างไกลเห็นไกลๆกันเลยนะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เนาะ
นี่แถมยังมีเปิดได้3ด้านนะคะพี่เดือน
เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ใช่ค่ะ สามารถเปิดได้ เดี๋ยวเราดูด้านนี้กันก่อนเลยนะว่ามันเปิดยังไง
ใช่ เปิด ดูก่อน
ค่ะ
นี่โอ้โห
กล้องมากล้องมา นี่เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเปิดให้ดูแล้วนะคะเดี๋ยวให้กล้องตามเรามาก่อนนะคะ
เนาะ
ระวังโดนคันนู้น
นี่อันนี้ก็เวลาขนของขึ้นข้างๆมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันจะสะดวกตรงที่ว่าเวลาขนของในที่แคบๆ
สะดวกด้วยไวด้วย ใช
ใน่ที่แบบว่าที่จำกัดแบบว่าก็คือแบบเรามีของด้านซ้าย เราเปิดประตูด้านซ้ายนะชิดขวาหน่อยเปิดด้าน่ซ้าย
ใช
เอาลงด้านซ้ายนะ แล้วก็มีด้านหลังก็ คือเหมาะกับรถที่แบบว่ามีพื้นที่แบบว่าจอด
ใช่แล้วค่ะ
แคบๆตามถนนที่แบบมันเล็กๆนะคะ ตรงนี้เนาะในซอยหรืออะไรเงี้ยนะคะ ขึ้นของลงของจะสะดวกนะคะ
เนาะ
นะ
ก็ด้านหลังเดี๋ยวจะขึ้นไปวัดให้ดูว่าตู้สูงเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้พื้นสูงจากพื้นดินถึงตัวนี้คือ2
ตัวนี้
เมตร 10นะคะแต่ในตัวตู้เนี่ยเมตร 80เอ้ยเมตรเท่าไหร่
ใช่แล้ว เมตรเก้า เมตรเก้าพอดีเลย
90 เมตร 90นะถ้าจากพื้นลงไปเนี่ยตรงนี้จะเท่ากับ2 เมตร 10นะคะตัวนี้
ใช่แล้ว
นะคะ ตรงนี้
ความ
ความยาวคือมาตรฐานของตัวตู้อยู่แล้ว
ยาวเคยวัดอยู่ มาตรฐานอยู่แล้ว2เมตร 40หน่อยๆนี้ก็
นะ ประตูสามารถเปิดได้กว้างกว้างกว้างมากก็คือเปิดได้กว้างจนสุดเลยนะคะตรงนี้
ใช่ ออกหมดเลย บรรทุกได้ทั้งของแห้งของเปียกเนาะแบบว่า
ใช่ กระโปรงกระเป๋าลั่ง
ใช
พาเลทอะไรใส่ได้หมดใส่เข้าไปได้เลยนะ
อือฮึ
ตรงนี้นะมีที่ล็อกแน่นหนาชัดเจนของกุญแจไปไม่สามารถเปิดได้นะ
อ่ะ
ถ้าสามารถตรงนี้นะคะ เราสามารถแบบล็อก safety ได้นะเขาทำมาอย่างดีเลยนะเนี่ยตรงนี้
ใช่แล้วซื้อกุญแจมาล็อกไว้
ใช่ล็อกกุญแจไว้นะคะตรงนี้นี่
เวลามีของขนของสำคัญเนาะเวลาเราไปใช
ถูกต้องค่ะเราไม่ได้เราจอดเราไม่ได้เอาลงไม่ต้องกลัวจะโดนล็อกเอ้ยโดนลักโดนขโมยนะคะตัวนี้
่ ใช่แล้วค่ะ นี่
นะคะ
ดูยางพี่เดือน
นะคะ
ให้ดูยางหน่อยยางใหม่มาก
ใช่ เดี๋ยวกล้องตามมาค่ะ ตัวนี้เราให้ดูว่ารถตัวนี้มาใหม่จริง ๆ สดใหม่จริง ๆ นะ แล้วก็ที่สำคัญยางใหม่นะยางใหม่4เส้นเลยค่ะ
อ่ะ
คุณลูกค้าขานะคะ
ใช่แล้วเนาะ
นะยางใหม่4เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เนาะเสริมแหนบมาแล้วนะหลายเส้นเลย6เส้น7เส้นเลยนะตัวนี้ตรงนี้ก็คือถ้าลูกค้าจะเสริมน้ำจะเอาน้ำหนักที่เยอะกว่านี้ลูกค้าสามารถกระผ่าได้นะใช้แบบกระทะผ่าได้นะ
อ่ะ ใช่ ใช้กระทะผ่าได
ใช่ มัน้ จะบรรทุกน้ำหนักได้เยอะกว่านี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ
ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน
ค่ะ นะตรงนี้นะดูแล้วแบบโอเคเลยนะ
เนาะ
ตรงนี้นะรถสวยนะ
อันนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาก็ยังไม่ได้ถือว่าเก็บรายละเอียด เดี๋ยวก่อนออกเราก็จะมีเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆให้เนาะใช่
รถยังสดใหม่อยู่นะคะตัวนี้เนาะ
ก็เรียกได้ว่าสดจริงๆ นี่ อันนี้วิทยุซีดีคอนโซลคือปกติโดยทั่วไปแหละพี่เดือน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรมากเนาะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา ออปชั่นของเขาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้ว6เกียร์แล้วนะคะ ตัวนี้นะเป็นรุ่นใหม่6เกียร์
ใช่แล้ว นี่
เครื่อง 1.9 นะคะ ตรงนี้นะ
ค่ะ อ่ะ
ดูเครื่องหน่อยไหมเปิดเครื่องหน่อยค่ะ
ก็ทุกอย่างก็ยังเดิมๆ มีรอยอาร์คจากศูนย์มาอยู่เนาะ
จ้า
อันนี้เราแค่แบบว่าฉีด ให้มันดูแบบสวยงามนิดนึง แต่ก่อนออกนี่สวยกว่านี้แน่นอน อันนี้หม้อนงหม้อน้ำคือทุกอย่างฝาอุปกรณ์ไม่มีแตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แผ่นเพจอยู่ครบเลยนะคะ
ฝาหม้อนงหม้อน้ำคือไม่มีถอด
ใช่
ยังอยู่
รอยอาร์คยังอยู่ครบหมดนี่แต้มไว้กี่จุดกี่สีอยู่กันครบหมดบอกได้เลยว่าสดใหม่จริงๆนะแล้วเราก็มาที่อีกคันหนึ่งนะ
ใช่ อือหือ ค่ะอ่ะ ใช่แล้ว
ที่เป็นคู่หูดูโอกันมาเลยนะมาให้เปรียบเทียบมาเพื่อเปรียบเทียบจริงๆวันนี้นะสองคันนี้
ก็ใครที่หารถกระบะเชิงพาณิชย์ที่ทำเกี่ยวกับ
จ้ะ
ฟิตส่งเนื้อส่งลูกชิ้นน้ำจิ้มก็จะเป็น
ใช่ เนื้อไก่อะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าไม่เจอความเย็นแล้วจะบูดจะเสียต้องเป็นตัวนี้ขอแนะนำเป็น
ใช่เป็นพวกนี้ อ่ะ ใช่แล้ว
Toyota Hilux Revo คันนี้
อือหือ
ปี
<coughs>
2019 นะตัวนี้เครื่อง 2.4 นะคะราคาพิเศษอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ 569,000 บาทลูกค้าท่านใดนะที่มองหาอยู่อยากผ่อนยาวๆไปเลย
เนาะ
84 งวดนะคะ 84 งวดดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราที่
ค่ะ เหมือนเดิม
2.99 นะคะตัวนี้นะผ่อนนานๆกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว ถ้าใครที่คิดว่าออกรถตู้เย็นออกยาก ออกรถตู้ทึบออกยากนะคะ อย่าคิดว่าออกยาก
อย่าคิดแบบนั้นนะออกง่ายมากนะขอให้มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้
เอกสารอะไรขาดเหลืออะไรปรึกษาเราได้ก่อนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาให้ดูหน้าตาของเขานะคะ ตัวนี้ Hilux Revo ของเขาโฉมใหม่ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบว่าเหมือนคล้ายๆมี2ชั้น อันนี้ข้างหลังก็จะ ข้างล่างก็จะเล็กๆทีๆข้างหน้าก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ไฟมี2ชั้นนี่ไฟหรี่ไฟใหญ่คือทุกอย่าง เพราะว่าดวงมันจะยาวมานี่เลยเนาะตัวนี้ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว J เป็นตัวธรรมดา แต่ว่า กำลังเครื่องของเขาก็ไม่ธรรมดาเนาะเป็นเครื่องดีเซล 2.4 เป็นเครื่องตัวใหม่
ที่ยื่นๆลงมานี่เป็นไรน่าจะเป็นท่
ท่อระบายน้ำเปล่าคะ
อระบายน้ำทิ้งนะ
ดูยางดูทุกอย่างก็คือเหมือนสมบูรณ์มากเพราะเป็นรถปีใหม่
ค่ะ ตัวนี้ ใช่ตัวนี้เหมือนกัน
แทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ
นะบรรทุกหนักได้สบายเลยนะเสริมแหนบมาแล้วยางใหม่นะคะตัวนี้นะ
ใช่แล้ว เนาะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นรถ ของ MPC Cool เป็นรถตู้เย็นที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นตู้ของ MPC Cool นะคะ อันนี้ให้เปิดดูเลย
ตรงนี้นะแบบ เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะตรงนี้เนี่ยมีบันไดเหยียบขึ้นนะสำหรับบันไดยืนนะ
ใช่
ส่งของเรียงของได้นะคะตรงนี้นี่
นี่ค่ะ
เห็นไหมมีผ้าม่านทำไมตู้เย็นต้องมีผ้าม่านมีผ้าม่านคือกันความเย็นความชื้นของในตัวรถออกข้างนอก
ใช่แล้วค่ะ
นะเพราะว่าอากาศข้างนอกเมืองไทยบ้านเราก็รู้อยู่แล้ว
อันนี้ตู้สูง ประมาณเท่าไหร่คะพี่เดือน
ตู้น่าจะประมาณ 1.50 มตรนะในตัวตู้นะคะตรงนี้ในตัวใช่ใช่นะเพราะ
ประมาณนี้เนาะ ถ้าลงมานี่หน่อยนึงก็ประมาณ 1.6 เมตรแต่ถ้าอยู่ในตู้ก็ประมาณ1.50 เมตร
ใช่ใช่ เมตร ถ้าจากตรงนี้ถึงเนี้ยน่าจะเมตร65พี่นะตรงนี้น่าจะ 1.60 มตรค่ะตู้ยังใหม่นะตู้ใหม่มาก
ประมาณนี้แหละ ใช่ค่ะ ใช่ตู้ใหม่มาก ใช่ค่ะ
จ้ะเนี่ยไม่มีรอยมีอะไรเลย
ตู้ก็ใหม่รถก็ใหม่ใช่เหมือน
นะถ้าเป็นตู้เย็นเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นมันไม่เหมือนกับตู้แห้งตะกี้มันจะเป็นพื้นเรียบเลยแต่ตู้เย็นเนี่ยมันจะเป็นร่องเพื่อให้มันระบายน้ำเป็นร่องน้ำนะคะตรงนี้นะ
เนาะ ใช่ เป็นร่อง อือหือ เนาะที่มันมีท่อระบายน้ำทิ้งลงไป
ใช่นี่ไงมันก็จะเป็นร่องลงไปแล้วมีท่อระบายน้ำถูกต้องค่ะนะ
เวลาน้ำเสียน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน นี่บ่งบอกรถปี 2019 รถไม่ได้ใช้เลยแหละ คือทุกอย่างสมบูรณ์ครบหมดแผงกันชนด้านนงด้านหน้า นี่เลย นี่อันนี้จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ นี่ปุ่มปิดเปิด นี่ อันนี้ก็ทำละลายน้ำแข็ง เราก็ตั้งอุณหภูมิตรงนี้ได้ตามที่เราต้องการเลย ก็คือใช้งานได้ทุกอย่างเนาะวันนี้เราไปกันก่อนดีกว่าค่ะ
สำหรับวันนี้
เพราะมันมาอีกแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดี
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ